K Style Tarot สวัสดีค่ะ แม่หมอเคนะคะ จะมาดูดวงให้กับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนกันนะคะ การทำนายดวงนะคะ จะเป็นการทำนายแบบภาพรวมของ คนที่เกิดลัคนาราศีนั้นๆนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ขอให้นำคำทำนายเนี่ยไปเป็นข้อแนะนำนะคะ ในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้นหรือว่าไม่ประมาทนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เบื้องต้นเราก็จะเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีมีน เป็นอย่างไรบ้าง จากหน้าไพ่นะคะ แม่หมอมองว่าเนี่ย คุณเนี่ย อ่าเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ อาจจะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ ส่วนใหญ่จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่าในเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็ ความนึกคิดในช่วงนี้ก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่คุณอยากจะทำ บางคนก็นึกสนุกอยากจะหนีเที่ยวก็ได้นะคะ หรือมีอะไรบางอย่างที่แบบ เก็บไว้เป็นความลับไม่บอกใครอะไรเงี้ย อืม หรือว่ามีแผนการว่าจะทำอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ย ไม่ค่อยตรงไปตรงมาอะไรเท่าไหร่นะคะ อืม เป็นแบบว่า มีความเจ้าเล่ห์อะไรเงี้ย อืม ก็ต้องขอพูดตามตรงตามหน้าไพ่นะคะ ช่วงนี้คุณก็มีอะไรหลายๆอย่าง อาจจะมีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ที่คิดวางแผนที่จะทำอยู่นะช่วงนี้นะคะ อืม แล้วก็ เบื้องลึกในจิตใจนะคะ มองว่าคุณเองก็คาดหวังความสัมพันธ์ที่มี อ่า ความสุขทุกอย่างราบรื่นดี มีความสุขสมหวังอะไรเงี้ย อืม ในชีวิตของคุณเองนะคะ แล้วก็บางทีคุณก็คาดหวังว่าเนี่ย คุณก็อยากจะมีเวลาในการแบบว่า ไปท่องเที่ยวบ้าง ใช้เวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้าง หรือได้มีเวลาได้ไปอยู่กับเพื่อนๆของคุณ ในสังคมเดียวกันกับคุณ อยากใช้ใช้เวลาส่วนใหญ่กับ ตัวเองอะไรเงี้ย อืม บางคนอาจจะนึกว่าไม่อยากกลับบ้านก็ได้ อยากจะแบบไปนอนค้างที่อื่นบ้างอะไรเงี้ย อาจจะติดเที่ยวอะไรเงี้ย อารมณ์แบบนั้นอะเป็นฟีลแบบว่าเอออยากจะไปเที่ยว อยากจะอะไรอย่างเงี้ย อยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ช่วงนี้นะคะ อุปสรรคปัญหาก็อาจจะมีในเรื่องของการ ต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ บางคนอาจจะแบบ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการหมุนเงิน ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย อาจจะไม่เพียงพอ แต่ก็พยายามที่จะ หมุนเงินนะคะ ให้มันแบบ อ่า ทัน ในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆ รายจ่ายต่างๆที่มันมีกำหนดเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะทำธุรกิจแต่ว่ามันยังไม่ ยังไม่แบบมั่นคงมากพอ แต่ก็พยายามที่จะ พยายามหมุนเวียนเงินให้ธุรกิจมันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าใครในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะหน่อย บางคนก็อาจจะมีคนคุยเยอะอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบ จัดสรรเวลาในเรื่องของการแบบพูดคุยกับคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังนะคะ บางที คุยมากเกินไป <laughs> มันก็จะมีปัญหาเรื่องรถไฟชนกันเนาะ แม่หมอก็ต้องพูดตรงๆนะคะ อ่า จากหน้าไพ่นะคะ ที่มันออกมาแบบนั้น แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเยอะอยู่แล้วเนาะ อ่า อ่า ในอีกแง่หนึ่งนะ นอกจากตัวเราเนี่ย อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ ที่เราดันไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาคุยกันหลายคนอะไรเงี้ย คุณก็ต้องระวังตัวนะคะ อืม ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเข้าประเด็น ในรายละเอียดของแต่ละประเด็นกันนะคะ เริ่มจากการงานแล้วก็การเรียนนะคะ อ่า ทั้งสอง อย่างเลย ไม่ว่าจะการงานหรือการเรียนก็ดี แม่หมอมองว่าคุณมักจะมีปัญหากับคนรอบข้างอะค่ะ บางทีมันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ บางคนทำโปรเจกต์ร่วมกัน ทำงานร่วมกัน แล้วมันต้องทำงานกับ คนหลายๆคนอะไรเงี้ย ซึ่งตัวคุณเป็นคนแบบเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย มีความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานได้ดี อาจจะเป็นคนเรียนหนังสือเก่งอะไรอย่างเงี้ย อืม มีความรู้ความสามารถที่โดดเด่นมากกว่าใครๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบว่า มีความเห็นที่แบบไม่ ไม่ตรงกับคนอื่นๆที่เขาอาจจะแบบ ทำได้ไม่เท่าคุณอะไรเงี้ย อืม บางครั้งคุณก็อยากจะแบบมีความเป็นผู้นำอะไรเงี้ย แต่บางทีความเห็นของหลายๆคนมันก็ไม่ได้เห็นเป็นไปตามอย่างเดียวกันกับเราอะเนาะ แต่ว่าปัญหาที่มองเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรนะคะ มันสามารถหาทางออกด้วยการพูดคุยกันได้อะไรเงี้ย อืม คือ ก็คือต้อง ต้องใจเย็นนะคะ ทางคุณเองอาจจะมีความใจร้อนอะไรอย่างงี้ด้วย ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเป็นปัญหาที่แบบ จากเล็กกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นได้อะไรเงี้ย แล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของแบบทะเลาะเบาะแว้งกันหนักๆมากกว่า และทีนี้มันจะส่งผลกระทบไม่ว่าจะการเรียนหรือการงานก็ดีนะคะ มันจะทำให้แบบ มีข้อผิดพลาดหรือว่า มีความเสียหายตามมาก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเตือนในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ บางครั้งเราก็จะต้อง อ่า อ่า มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ พูดคุยกันด้วยสตินะคะ ไม่ใจร้อนนะคะ มีเหตุ มีเหตุผล ต้องเป็นทั้งผู้ฟังที่ดี แล้วก็ผู้ที่จะออกความเห็นที่ดีด้วยอะไรเงี้ย อืม เพื่อจะได้ไม่ต้องมีข้อ อ่า โต้เถียงที่มัน หนักหน่วงมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามองว่ามัน มันหาทางออกได้ด้วยการพูดกันดีๆอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการทำงาน หรือว่าการเรียนร่วมกับคนอื่นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็นะคะ สุขภาพนะคะ มองว่า อ่า มันอาจจะมีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะ ความเจ็บป่วยที่มันแบบซ่อนเร้นอะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราป่วยอยู่ ถ้าจะให้แนะนำคือควรจะมีการแบบไปตรวจ อ่า สุขภาพประจำปีนะคะ เออ เพื่อ เพื่อเช็คดูว่าโอเค เราแข็งแรงดี เราไม่ได้มีโรคอะไรที่แบบ ที่เราไม่รู้หรือว่ามันแบบ เออ บางทีเราเป็นอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ อย่างเช่น ถ้าง่ายๆ อย่างเช่นไขมันสูงอะไรเงี้ย เออ โรคไขมัน หรือว่าความดัน หรือว่าเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบเป็นระบบภายในอะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราก็ได้ หรือว่าพฤติกรรมแบบในการใช้ชีวิตของเราที่มันแบบไม่พอดี มัน มันก็เลยอาจจะเกิดแบบโรคเหล่านี้ขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ทางที่ดีนะคะ เพื่อที่จะไม่ประมาทคือคุณก็จะต้องพยายามไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกายทุกๆปีนะคะ อืม เพื่อที่ว่าจะให้แน่ใจว่าเออ มันไม่ได้มีโรคอะไรที่มันแบบ เออ อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา หรือว่าเราไม่รู้ว่าเรากำลังป่วยอยู่อะไรเงี้ย อืม ก็ต้องพยายามไปตรวจดูนะคะ บางคนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรม นะคะ คือนั่งนานอะไรเงี้ย อืม อยู่ในท่านั่งแบบไหนแบบนานเกินไปอะไรเงี้ย คุณก็ต้องพยายามที่จะลุกขึ้นมาแบบ ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะ เออ ออกท่าทางอะไรเงี้ย อย่าอยู่ในท่าไหนนานๆมากจนเกินไปนะคะ รวมในรวมไปในเรื่องของระวังบาดเจ็บ ที่บริเวณแขนข้อมืออะไรเงี้ย ของมีคมอะไรเงี้ย เวลาจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ อืม ส่วนสุขภาพในด้านอื่นๆนะคะ ก็ อ่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ต้องหมั่นดูแลนะคะ พักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ต่อมานะคะ ความรักนะคะ เริ่มจากคนที่โสดก่อนเนาะ แม่หมอมองว่าเนี่ยในอดีตเนี่ยคุณก็มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะ แต่ว่ามันต้องแบบมีเรื่องของการอกหักผิดหวัง บางคนอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย ก็เลยมีอันที่แบบว่าต้องเลิกรากันไปอะไรเงี้ย อืม บางคนก็ฝังใจเกี่ยวกับคนรักในอดีต ก็เลยยังไม่เปิดใจ หรือไม่พร้อมที่จะรับใครใหม่ๆเข้ามา ทั้งที่มองว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย มันจะมีใครมากมายนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณก็จริง แต่เหมือนคุณยังไม่พร้อมอะค่ะ เหมือนคุณแบบ ขอรักษาเยียวยาตัวเองก่อน เหมือนแบบยังไม่ลืมคนเก่าๆอะไรเงี้ย อืม ก็เลยแบบว่าจะให้ความสำคัญในแง่ของการทำงานมากกว่า การดูแลตัวเองมากกว่า ซึ่งคนภายนอกก็มองเห็นว่าคุณเองก็เป็นคนที่น่าสนใจ มีแบบ มีความแบบว่า ดึงดูด มีเสน่ห์อะไรเงี้ย อืม ให้คนเข้าหาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของคุณก็ดีหรือว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคุณก็ดีก็ดูแบบ น่าสนใจในสายตาของใครหลายๆคนนะคะ แต่ก็อย่าง อย่างที่บอกอะค่ะ คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบางคนนะ ก็ยังยึดติดกับ เรื่องราวในอดีตที่มัน อ่า ความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ย บางคนก็ยังลืมคนเก่าๆไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจ หรือบางคนก็ยังไม่พร้อมที่จะ มีคอมมิตเมนต์จริงจังซีเรียสกับใครอะไรเงี้ย ก็แบบขอเป็นแค่คนคุยไปก่อน อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก่อน ให้ความสำคัญในเรื่องของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า ไม่ค่อยได้ให้ความสนใจในเรื่องของการแบบว่ามีคนรักจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ แม่หมอก็อยากจะเตือนนิดนึง ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ให้ดีนะ มองว่าช่วงนี้คุณอาจจะแบบบางคนนะ ถ้าไม่คุณก็เขาเนี่ย อาจจะติดเที่ยวหรือเปล่า ติดเพื่อนเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มี บุคคลที่สามที่สี่เนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ น่าเป็นห่วงนะคะ ในช่วงนี้ ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมือที่สามเสมอไปนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนอื่นๆที่เป็นปัจจัยที่เป็นมือที่สาม สี่ ห้า อะไรอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็นผู้ใหญ่เพื่อนรอบข้าง หรือว่าการแบ่ง เวลาหรือความใส่ใจที่มัน มันมีไม่สม่ำเสมอในช่วงเนี้ย มันเหมือนมีแบบการละเลยกันอะไรเงี้ย อืม เกิดขึ้นหรือบางคนก็แบบว่า เบื่อเบื่อแฟนอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากอยู่ อยากจะไปใช้ใช้ชีวิตกับเพื่อนดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ อืม แต่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นคู่ของคุณ หรือตัวคุณเองก็ได้เนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามัน โดนละเลยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เราแบบว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ย ก็เลยจะมีปัญหา ไม่ ไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย พูดกันไม่รู้เรื่อง ทั้งทั้งที่มันอาจจะเป็นปัญหาแค่เล็กน้อยจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็อาจจะบานปลายไปถึงขั้นแบบว่าบางคนนะ คุยกัน ไม่รู้เรื่องละ ไม่เอาอะไรละ ก็อาจจะแบบถึงขั้นแยกทางกันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ จะต้องมีการ balance เวลานะ งานความสัมพันธ์ หรือว่ากับเพื่อนกับแฟนอะไรเงี้ย มันต้องมีการ balance เวลาให้ให้ดีนะคะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหา ในเรื่องของแบบว่าทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็เลิกรากันได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ให้ดีนะคะ อืม การเงินโชคลาภนะคะ เหมือนการเงินช่วงนี้ คือคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วแหละ เงินเดือนหรือว่าอะไรเนี่ย อ่า อาจจะอยู่บางคนนะก็ได้มี ก็อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วอะ ก็จะมีเงินเดือนเยอะอยู่แล้ว แต่ปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็มีมาตลอดเนาะ บางคนถึงขั้นแบบว่า อ่า ต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องที่แบบ ใช้จ่ายเยอะๆ แล้วมันมีปัญหาตามมาก็ได้ หาเงินได้เยอะแต่ว่าก็มี มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะตามมาด้วยเหมือนกัน อืม ก็ต้องพยายามวางแผนให้ดีนะคะ ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหา อ่า สภาพคล่องทางการเงินก็ได้ อืม บางคนนี่ก็ต้องเพลาๆหน่อยนะ บางคนแบบใช้จ่ายไปเรื่องของการแบบว่าสุรุ่ยสุร่าย ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ชอบดื่มชอบเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อืม ไม่งั้นมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินตามมาได้ หรือบางคนก็มีปัญหาในเรื่องการแบบหยิบยืมเงินอะไรเงี้ย อืม ก็ต้องดูให้ดีว่าเออ ถ้าเราให้ยืมแล้วเราได้คืนแน่ๆใช่ไหม หรือว่ามีการทำสัญญาที่มันแบบ เป็นกิจจลักษณะว่าเออ มีการคืนกันแน่ๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะดีนะคะ ก็หรือว่าบางคนนะคะ อืม พยายามจะหาเงินเพิ่มเติมนะ เออ บางคนก็อาจจะอยากหาเงินเพิ่มเติมเพื่อที่แบบว่า จะเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายนะคะ ที่มีอยู่ณช่วงนี้นะคะ ก็ต้องมีการวางแผนให้ดีนะคะ ส่วนไหนที่แบบว่าเป็นรายจ่ายที่จำเป็น ส่วนไหนที่จะต้องเก็บก็ต้อง วางแผนให้ชัดเจนนะคะ ส่วนโชคลาภมองว่า ไม่ค่อยมีดวงนะคะ อืม ในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยมีดวงเลย ส่วนใหญ่จะได้เงินมาจากการทำงานมากกว่านะ เท่าที่เห็นนะคะ ก็แนะนำว่าก็ไม่ควรจะเสี่ยงโชคนะคะ <laughs> ในช่วงเดือนนี้นะคะ พยายามแบบเก็บเงินเพื่อที่จะใช้จ่ายในยามจำเป็นน่าจะดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์กับ คนรอบข้างของคุณนะคะ เริ่มจาก ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงหรือว่าคุณแม่นะคะ มองว่าช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะมีความสนใจในเรื่องของการลงมือทำอะไรหลายอย่างก็ได้ บางท่านก็อาจจะมีแบบยังไม่หยุดทำงาน ยังแบบขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานอยู่ คืออายุมากแล้วก็จริงแต่ว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ไง ก็ต้องหาอะไรทำอะไรเงี้ย คุณแม่ของบางท่านก็จะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย เป็นคนที่ ชอบเงินขยันทำงานหาเงินอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของแบบว่า อืม เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ย เออ ก็ค่อนข้างแบบว่า ในเรื่องของสุขภาพก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อาจจะมีปวดเมื่อยตามเนื้อตัวร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ อืม ส่วนคุณพ่อช่วงนี้เหมือนท่านแบบ อ่า มีความคิดอะไรในใจนะคะ บางทีบางท่านก็อยากจะหนีเที่ยว <laughs> ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่แบบว่าเป็นความลับอะค่ะ ไม่ได้เปิดเผยให้กับคนในครอบครัวรู้เท่าไหร่ อ่า สำหรับคนที่มีบุตรบริวารนะคะ มีสัตว์เลี้ยงหรือลูกน้องอะไรเงี้ย คนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ในช่วงนี้มองว่าก็มีความแฮปปี้เลยนะ มีความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ อืม มีความสุขดี มีความแบบว่า เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอะไรอย่างนี้ อืม ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ คนที่มีหัวหน้า หรือมีผู้บังคับบัญชามองว่า ช่วงนี้ท่านอาจจะลงลงมาทำงานร่วมกันกับคุณก็ได้ เหมือนมีอะไรหลายๆอย่างที่ท่านจะลงมาจัดการอะไรเงี้ย แล้วคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับท่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามนะคะ อ่ากระตือรือร้นเนาะ แล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะ เพื่อที่จะได้ อ่า แสดงศักยภาพอะไรเงี้ย ให้ท่านเห็นก็ได้ อืม แล้วก็ สำหรับคนที่มีลูกค้านะคะ ทำธุรกิจแล้วก็มีลูกค้าไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตาม เป็นช่วงที่อาจจะมีคนเขาแบบ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสอดส่อง เข้ามาดูอะไรเงี้ย อ่า ให้ความสนใจกับเรา แต่ว่าเขาอาจจะไม่เปิดเผยตัวตนอย่างตรงไปตรงมาเท่าไหร่ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระมัดระวังในเรื่องของ อ่า มิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของลูกค้าด้วย อ่า อะไรแบบนั้นนะคะ มาเปิดไพ่ Oracle นะคะ เพื่อเช็คสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เนี่ยมีอะไรบ้าง อืม เหมือนจะโดดเด่นในเรื่องของการแบบอยากเที่ยวเหลือเกินจริงๆนะ ไม่แน่นะ พอคุณแบบอยากเที่ยวคุณก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวจริงๆอะไรเงี้ย อืม เพราะว่า จากหน้าไพ่ของทาโร่เนาะ ก็บอกว่าคุณเนี่ยมีความนึกคิดว่าคุณอยาก อยากจะไปเที่ยวอ่ะ อืม เราวางแผนว่าอยากจะไปเที่ยวก็อาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวไปพบ เจออะไรใหม่ๆที่มันดูท้าทายน่าตื่นเต้นก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ต้องกลัวในเรื่องของ <laughs> วิญญาณอะไรรบกวนอะไรอย่างนี้หรอกนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาคาราคาซังที่มัน มันมีมาแล้วคุณไม่ได้แก้ไข มันก็ได้ มันก็เหมือนเป็นเงาตามตัว ซึ่งมันก็ต้องแบบว่า วางแผนให้ดีแล้วก็มีสติให้ดีว่าเออเราจะจัดการกับมันยังไงนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่แม่หมอเตือนไปแล้วเมื่อตอนต้นอะว่าเออบางทีเราอาจจะป่วยเป็นอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้ตัวก็ได้อืมหรือบางทีนะถ้าไม่ใช่เรื่องของการแบบเจ็บไข้หรือว่าป่วยไข้เงี้ย มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เราไม่ล่วงรู้ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะค่ะอืมบางคนมีบางคนก็ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างจากเราอะไรเงี้ย เออ แล้วมันมันมันไม่ได้ส่งผลดีกับเราแล้ว เราอาจจะเราอาจจะมารับรู้ภายหลังแล้วมันไม่โอเคก็ได้อืม เพราะฉะนั้นก็พยายามมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่ว่าเราจะ อ่าสามารถตั้งรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะแล้วก็พยายามไม่ใช้ชีวิตประมาทอืม เหมือนแม่จะแนะนำว่าสุดท้ายเนี่ยอะไรก็ตามที่มันดูคลุมเครือหรือว่าอะไรที่มันแบบไม่ชัดเจนหรือสิ่งที่เราไม่ไม่รู้อะสุดท้ายอะ มันก็จะมาถึงจุดที่ มีเหตุการณ์หรือมีอะไรบางอย่างให้เรารับรู้จนได้อะไรเงี้ยอืมจริงๆเพราะฉะนั้นก็พยายาม อ่า วางแผนนะคะ ตั้งรับหรือว่าอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคุณก็จะต้องแบบ ค่อยๆคิด ค่อยๆมีสติอยู่เสมอนะคะอืมอย่าเอาอารมณ์หรือความรู้สึก มาเป็นตัวแบบครอบงำตัวคุณเองไม่งั้นคุณจะนึกไม่ออกเลยว่าคุณจะหาทางออกยังไงจะจัดการอะไรยังไงเพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะต้องแบบอืม ไม่ใช่ชีวิตประมาทเนาะอืม มีสติรู้รู้ตัวอยู่เสมออะไรเงี้ย ก็จะทำให้ อะไรที่มันดูเหมือนจะแย่หรือว่าเป็นอุปสรรค ที่มันดูเหมือนแบบยากๆเนี่ย คุณจะสามารถแก้ไขและหาทางออกได้ขอแค่คุณ อ่ามีสตินะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ข้อความนะคะให้กับ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ประจำเดือนนี้เนาะว่าไพ่ต้องการจะบอกอะไรนะคะ อ่ะ ใบแรกนะคะมีความหวังและกล้าที่จะทำทุกอย่างเพื่อมัน มีความฝันและกล้าที่จะใช้ชีวิตตามนั้นมีความคาดหวังและเชื่อมั่นในความหวังอืม ใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงขับเคลื่อนเชื่อมั่นในตัวเองและอย่าหยุด แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะรางวัลนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่นักหากไม่มีอุปสรรคและการต่อสู้อ่า ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับ อ่าคำทำนาย ก่อนหน้านี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมีนสู้ๆนะคะ ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจาก K Style K Style Tarot กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ